สวัสดียามเช้าจากเยอรมันค่ะทุกคน สุขใดเล่าจะเท่าเดินเข้าสวน อากาศเย็นๆค่ะวันนี้ ลินดี้ก็มากินน้ำนะ Trink mal ลูก Trink mal Ja, das ist neu Wasser. พ่อมาค่ะ พ่อเอาขนมปังมาให้ทุกวันเสาร์เลยตอนเช้า เก็บแอปเปิลค่ะ ลินดี้จะเก็บแอปเปิลค่ะ ลินดี้จะเก็บแอปเปิลค่ะเฮ้ยลินดี้จะเก็บแอปเปิลค่ะ ลิง ไม่ใช่แมวลิง ลิงปีนต้นไม้ เฮ้ย บ้าพลัง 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 ลิงลิง มาแล้วน่ารักไหมคะ ดูลิงค่ะ ลิงสายพันธุ์ใหม่จากเยอรมันค่ะ มาป่วนแต่เช้าเลยค่ะ เก็บแอปเปิลให้แม่เร็ว เก็บสิ ไหน ไหนแอปเปิลไหนว้าย ขึ้นไปแล้วเอา ลินลี่เอ้ย ไม่มีต้นนี้ไม่มี เอาต้นไม้ จะปีนไปต้นพลัมแล้วทุกคน ลิลลี่ ถูกไหมอ่ะ นั่นปีนมาแล้ว โอ้ย โอ้ย Spider Girl โอ้โห เก่งมากเลย มาลูกเก็บพลัมให้แม่เร็ว นี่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 เขาเมียนี่นี่ลูกนี้นี่นี่ฟรึกฟรึกมาเฮีย Komm ja Komm mal her Komm ลิลลี่มาเนี่ย เห็นไหมลูกหนึ่งเนี่ย โอ้ยแมวเก็บผลไม้ อันนี้ยังไม่สุกมาเท่าไหร่ นู่นน่ะแต่ลูกใหญ่มาก แต่ไม่ค่อยดกค่ะปีนี้พลัม ปังกาแฟ นี่ของนายช่างนะคะ เป็น Brötchen แล้วก็มี แฮม อะไรทำอะไร หิวไว้ดิ Sitzen นั่งลง นั่ง กูดบอกให้นั่งก็นั่ง เดี๋ยวแม่เอาให้นั่ง แย่งแม่กินอีกแล้ว กินข้าวแล้วหนูอ่ะ แมวเยอรมัน ชอบขนมปัง <laughs> แมว เอา กินหมดแน่ แม่ก็สิได้กินแบบนี้ลูก แล้วค่ะ ลินลี่น่ะอิ่ม <laughs> อิ่มแล้วอู้แสงแดดมาแล้วทุกคน วันนี้จะอากาศดี แต่ว่าเย็นๆนะคะ เมื่อเช้าอากาศเย็นมากเลย เริ่มจะหนาวมาแล้วล่ะทุกคน อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะเนี่ย อันนี้พริกชี้ฟ้า เผ็ดมากๆเลย พันหนึ่งเอามาตั้งแต่จะ5 ปีที่แล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นพริกขี้เหนียว <laughs> พริกขี้หนูพันธุ์ผสมนะคะ พริกหวาน iPhone ปีนี้เป็น iPhone 10 นะคะทุกคน เพราะว่าใหญ่มาก ชื่อจริงๆเขาก็คือชปริตปาปิก้านะคะชปริตปาปิก้า ผลจะใหญ่มากเลย เพราะว่าปีนี้หนิงเอาอีกพันหนึ่งมาปลูก นี่ไปดูตรงนู้นตั้งหลายต้นนะก็โหระพา ตัดแล้วตัดอีกนะคะ ตัดไปทานหลายรอบแล้วค่ะทุกคน หนิงซื้อเนื้อที่จะเอามาตุ๋นก๋วยเตี๋ยวนะ เมื่อวานนี้ไปซื้อมานะคะ เห็นโหระพาแล้วบอกโอ้โหกับพริกเขียวๆเนาะทุกคนเนาะ มีต้นกระเพราด้วยนะคะ มีอยู่ต้นเดียวเนี่ย <laughs> ติดมาต้นเดียวค่ะโรสมารีนี่ก็สูงเอาสูงเอา ที่นี่เอาไปใส่ ปลาแซลมอนวันนั้นนะคะ สเต็กปลาแซลมอนโรสมารีนเอาอบไปกับมันฝรั่งจะหอมอร่อยมากๆเลย เป็นพืชสมุนไพรที่นี่นะ มะเขือตอแหล มาทีไรก็จะส่อง ดกเต็มเลยพริกมีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะทุกคน อันนั้นเป็น พริกทอดนะคะเนี่ย พริกช่ออยู่แห่งหนใด พริกช่ออยู่แห่งหนใด <laughs> นั่นน่าจะเป็นพริกช่อ ปลูกซะ เต็มไปหมด อันนี้พริกขี้หนูขาวนะคะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาช้าเพราะว่าเหนือเพาะหลังจากที่ต้นที่ตายไปแล้วนะคะ ก็เลยขึ้นมาช้าหน่อยโอ้พริก ดกเกินดกเกิน จะเด็ดข้างบนออกแล้วค่ะเนี่ย ดกมากเลย พริกหวาน iPhone 10 <laughs> นี่ก็พริก ดงพริกทั้งนั้นทุกคน มองไปก็สดชื่น กวาดผลไม้ที่ร่วงๆแล้วก็สะอาดตา แต่ว่ายังมีอีกหลายมุมเลยค่ะทุกคน ที่หนิงจะต้องไปทำ ยังมีพริกในกระถางอีกนะคะทุกคน เต็มเลยเป็น10กระถางเลย เราก็จะมี น้ำฝนเอาไว้รดผักทุกเช้าเย็นนะคะ น้ำฝนในบ้านเนี่ย 4,000 ลิตรได้นะ 4,000 นะ เพราะว่ามีจุดใหญ่อยู่4ถังนะคะ หนิงเป็นคนชอบทานมะเขือเปราะมาก มากที่สุดเลยค่ะทุกคน แม่หนิงก็จะรู้ทานกับน้ำพริกทานอะไรหนิงชอบมากใครชอบบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะชนิดไหนก็ตาม หนิงก็เลยชอบที่จะเห็นมะเขือแล้วหนิงดีใจมาก อุ้ยดกจังเลยลูก โคราบียังไม่ได้พาเก็บเลยค่ะทุกคน หัวก็ค่อยๆโต นี่ เดี๋ยวจะพาเก็บหัวใหญ่ๆก่อนเนาะ ยังไม่โตมากเลยแต่เขาอยู่ได้ถึงหนาวนั่นแหละที่ทุกคนเห็นเมื่อปีที่แล้วนะคะลำก็กำลังห่องามเลย ตุลาถึงจะพาเก็บนะคะ กะหล่ำ อุ้ย ซูกินี่เพิ่งมาเห็น ย่อยมากเลยเดี๋ยวมาเก็บกันค่ะเอ้ย ดาวเรือง เพาะจากเมล็ด โตยังกับต้นทานตะวัน สูงมากเลยค่ะทุกคน ดาวเรืองเจ้าเอ๋ย พันธุ์ของเยอรมัน <laughs> ต้นทำไมใหญ่จังเลย นู่นค่ะเป็นดอกแล้วนู่น ข้าวโพด ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดหวาน โตหรือยังคะ จอบทุกวัน ส่องทุกวัน <laughs> หนึ่งฝักสองฝัก สามฝัก มีหลายต้นอยู่นะเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาฝักน้อยๆ นี่ในช่างใหญ่อะเธอชอบต้นนี้มากเลยนะคะซื้อมาปลูกกี่ปีแล้วนะเนี่ย จะ4 ปีแล้วไหม ถ้าต้นนี้ต้นหญ้าต้นนี้ชื่ออะไรนะคะหนิงจำไม่ได้ในช่างบอก ก็เมื่อเป็นดอกแล้วเนี่ย <laughs> สัญญาณเข้าดูใบไม้ร่วงก็มาแล้วค่ะทุกคน สวยนะ เวลาหิมะร่วงลงมานะยิ่งสวย นี่ กุหลาบก็บานมาอีกแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้พาทุกคนชมสวนแล้วกันเนาะอยากมาทักทาย นานแล้วไหมที่ไม่พาเดินชมสวนตาม ยามเช้าๆจิบกาแฟไป เดี๋ยวจะได้เก็บ ลูกพลัมม่วงอีกรอบหนึ่ง จะเอามาลองเครื่องอบอีก แต่ว่านิงจะพา โอ้ยมีอะไรให้ทำเยอะเลยค่ะทุกคน <laughs> วันหนึ่งมันหมดไปเร็วมากเลยมีแครอทหลากสีด้วยนะคะทุกคน จะได้เก็บแครอทนะคะปีนี้เป็นหอมยักษ์ เคกรีนโคเนี่ยหนิงจะรอตอนนู้นอีกสักพักหนึ่งนะคะจะเอาไป ทำแบบอาหารเยอรมันนะ